Bendera kuning hijau kibar atas udara, kita semua bersama anak menara.
แล้วก็สามสองหนึ่ง โอ้ มาแล้วครับในช่วงนี้ครับหลอกมาลูกนี้
ยกมาแล้วก็อ้าว
โอ้โห มองลูกนี้มา ไหลไปก่อนครับ
แล้วก็เข้าซ้า
มาแล้ว
ยแล้วก็โอ้สองต่อสามลูกนี้เข้าซ้า
โอ้จริงครับโอ้โหแล้วก็
ย
แรงจริงลูกนี้ติดอีกทีนึงแล้วก็โอ้โห
โอ้
สองจังหวะซ้อนๆครับมา
ก็เปิดมา
โค้งลูกนี้บอลตกพื้นโอ้สมนึกแก้วอาภรณ์โยกมาแบบนี้เดียวๆแล้วก็แถวสองยังไงพี่แก้วจะจริงโอ้โห
โอ้โห
เอามาเลยก่อน
แล้วก็เปิดมาลูกนี้โยโย่
โอ้โห ไปเองลูกนี้ไม่ฟาวด้วยครับปั่นโกงมาบอลตกพื้นโอ้โห
นี่ลองภาคแบบ บี จี Sport ครับแฟนบอลบอก
ปั่นโกงแล้วบอกเลยนี่ครับเรียบร้อยนะครับโอ้โห ไม่ใช่ใครอื่นใดครับนี่
เจ้าอ้ำ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน แล้วก็ผู้ที่ทำประตูให้กับ NARA UNITED
ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสี่ธนวุฒิ
วินสุโข
กลิ่นสุ เอาละครับก่อนแรกพิฆาตครับเรือก่อนแรกกำลังจะพายออกจากฝั่งแล้วครับคุณผู้ชม ผ่านไปสามสิบสี่นาทีครับประตูแรกมาจนได้ครับจากลูกฟรีคิกแล้วก็เป็นลูกเตะมุมครับขออภัยเอาละครับเรือก่อนแรกกำลังจะพายครับนี่อาจารย์บอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะให้เขาพายเรือกันก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพายเรือแป๊บหนึ่งพายเรือแป๊บหนึ่งยบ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 โอเค
ใจเย็นใจเย็น โอเค
แล้วก็มาดูกล้องพบครับเปิดฟรีคิก
ของโค้งมานี่มงเชียงโอ้โหตัดเดินธนดลไปเองครับโอ้โหแล้วก็ซ้ายล้วนๆซ้ายแล้วก็ปาดมาลูกนี้ แล้วก็ปั่นโค้งๆมาลูกนี้มงออกไว้ก่อนครับ
แล้วแล้วก็
เปิดมาแล้วก็มงลูกนี้อีกแล้วครับ สูตรมาที่ กองภพครับกองภพยัดมาแล้วก็อ่ะมาดูลูกนี้จะขอซ้ายไหมแล้วก็ไปซ้ายขวาแล้วก็จิกยัดขึ้นมาโอ้โหไม่ได้
โอ้โห
โอ้ยสกัดแม่สไลด์ไม่โดนครับนวุฒิอีกแล้วครับแล้วก็ จบเกมในครึ่งเวลาแรกครับ NARA UNITED ออกนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอาละครับสัญญาณไม่พ้นอันตรายลูกนี้ลองจิกไกล เปิดโด่งๆมาแล้วครับมองอีกแล้วครับโอ้ยบอลตกแล้วก็ลองยิงเองครับเสาแรกโอ้เลยยังไงสิริพงษ์เปิดโกงโกงมาแล้วก็ไกโอ แล้วก็เปรมลองยิงไกล อันโด แล้วก็ยิงลูกนี้ปัดออกมาได้ครับโอ้โหแล้วไม่ได้ไหมปั่นมาโกงโกงมา เข้ากรอบอีกแล้วครับโอ้ทางไคโอครับติดเครื่องมาแล้วไคโอเพื่อนมารออยู่ไหลมาธนดลเพื่อนคอยอยู่ธนดลแล้วก็จิ้มลูกนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหอาจารย์บอกล้ำหน้า เฮ้ยปั่นมานะครับแล้วก็ลูกนี้มงให้กับเพื่อนแล้วก็ไคโอ จนได้ครับ โอ้โห ไม่ทันขาดคำครับยิงจนได้ครับปลดล็อก
Budaya kuning hijau kibas atas udara, kita semua bersama anak menara. Hijau kuning daging darah jiwa raga kita, mari bersama kita menyokong. Bola menara cirilah sampai, hijau kuning cerah kita anak.
มันโซว่างแล้วมันโซพลิกมาแล้วก็เข้าซ้าย อ่าวันนี้นะครับลูกเปิดหาแล้วก็ลูกนี้อันตรายแล้วก็ มาจริงโอ้โห ไปพลาดเองครับ กลายเป็นปลุกความหวังให้กับทีมเยือนเลยครับเอ้ เบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหน
โอ้โห เป็น
อ้าวสารอดอีกแล้วเหรอ
สารโรจน์ไหม
เดี๋ยวดูภาพช้าครับโอ้ยไปเล่นเยอะครับ NARA UNITED ครับในจังหวะเปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยนะ ลืม แล้วก็ไหลมาแล้วครับช่วงนี้ดูสาแล้วแล้วก็เป็นนี่โอ้ไม่ได้ครับคุณผู้ชมโอ้อะไรกันนี่เน้นแล้วครับ NARA UNITED ครับ แล้วมาเองไปเองครับแล้วก็ลูกนี้ขอเสาแรกครับโอ้โห เติมมันเหลือเกิน บังหรือไม่ แล้วยังไง ไม่เอาแล้วแล้วก็ยังไงไปไหม
โอ้โหหลุด
มาแล้วครับแล้วก็เปิดมาแล้วก็ยังไงไม่ได้ ไม่ยอมด้วยนะ
โอ้โห
ไม่โดนครับแล้วก็ไม่ทันแล้วครับกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครับโอ้โห ทำให้ตื่นเต้นในช่วงท้ายเกมครับแล้วก็เป็น NARA UNITED ครับคว้าชัยพร้อมทั้งขยับขึ้นไปอยู่อันดับสองของตารางแบบไม่เป็นทางการครับยี่สิบสี่ชั่วโมงไปก่อนจ้า